สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดู่ทุ่งครับผมหมอกฤษดู่ทุ่งนะครับ เจ้าตำรับสมุนไพรดองดู่ทุ่งสูตรเตียงพังนะครับ ที่อยู่ในตู้นะครับ ตอนนี้สมุนไพร ดองใกล้จะหมดแล้วครับ ก็จะมาหาสับ สมุนไพรส่วนประกอบเอาไว้รอเข้าตำรับนะครับ วันนี้ก็สับตำลึงนะครับตำลึงนี่ก็อยู่ในตำรับยาดองสูตรเตียงพังของจักรกฤษนะครับผม วันนี้ที่อยากให้ดูก็คือสมมุติว่าเราหลายท่านรู้ว่าตำลึงเขามีสรรพคุณในการบำรุง เกี่ยวกับสมรรถภาพ หรือว่าสุขภาพทางเพศชายนะครับ จักรกฤษก็อยากแนะนำนะครับ ถ้าเราจะเอามาดองเอามาทำเองก็พยายามเลือกหัวที่เขา เถาหรือหัวที่เขามีสีออกเหลืองๆแบบนี้นะครับ ผมเห็นไหมครับ อันนี้จะออกเหลืองๆอันนี้จะเขียวๆนี่ อันนี้จะดีกว่านะครับ แล้วก็ถัดไปคือถ้าเราหาแบบเหลืองๆไม่ได้ เราก็พยายามหาเถาที่เขาเป็นปมๆแบบนี้ครับผม ถ้ามีปมเยอะๆแบบเนี้ยเขาก็จะมีสรรพคุณที่ ดีกว่าเถาเรียบๆทั่วไปนะครับ แต่ว่าที่จะกินออกมามันก็จะมีทั้งเถาเรียบธรรมดาทั่วไปก็มี แล้วก็ที่เป็นปมก็มีนะครับ ก็พยายามเลือกให้มันเข้ากับตำรามากที่สุดนะครับ เพื่อเอามาเข้าตำรับให้ทุกท่านได้ใช้ อันนี้ก็เป็นส่วนที่สับแล้วนะครับ เพิ่งเริ่มทำนะครับ เพิ่งเริ่มสับวันนี้ ก็จะออกสีเหลืองๆนะครับ เราไปตากเขาจะเป็นสีเหลืองสวยนะครับ พวกนี้จะมีสรรพคุณมากกว่าพวกเขียวๆ แบบนี้ก็เถาใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ยัง เหลืองไม่เท่า แบบนี้ครับ ก็เอามาเข้าตำรับให้ทุกท่านได้ใช้นะครับ ท่านใดมีก็ลองหามาทำดูนะครับ หรือว่าถ้าสนใจก็ทักมาหาจักรกฤษได้ครับผม มีพอได้ส่งให้อยู่ครับ สูตรเตียงพังครับผม ขอบคุณครับ